ทำหน้าที่อะไรในตะกร้อชิงแชมป์โลกครั้งนี้ครับ
ได้รับโอกาสเปิดสกอร์ครับ
เตะตะกร้อด้วยไหม
เก็บตะกร้อนิดหน่อยครับ
เตะตะกร้อเป็นไหมครับ
เตะนิดหน่อยครับ
ตะกร้อชิงแชมป์โลกทำหน้าที่อะไรครับ
ผมเหรอครับ เปิดสกอร์เก็บตะกร้อถูพื้นครับ
เตะตะกร้อเป็นไหมครับ
เป็นนิดหน่อยครับ
ทำหน้าที่อะไรในตะกร้อคิงส์คัพครั้งนี้ครับ
อ๋อ เก็บตะกร้อครับเปิดสกอร์ใช่ครับ
เตะตะกร้อเป็นไหมครับเนี่ย
นิดหน่อยครับเหมือนกัน
พอได้ออกกำลังกาย
ใช่ครับ
ไม่เคยติดทีมชาติไม่เคยอะไรเลย
ไม่
ทำหน้าที่อะไรครับในตะกร้อคิงส์คัพ
เก็บสนามกวาดสนาม
เก็บตะกร้อ
เก็บตะกร้อครับ
เปิดป้าย
เปิดป้ายเปิด
เตะตะกร้อเป็นไหมนี่
เตะตะกร้อไม่ค่อยเป็นครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อยครับผม
อันนี้ทำหน้าที่อะไรในตะกร้อคิงส์คัพครั้งนี้ครับ
ครับเก็บตะกร้อครับกับเปิดป้าย
อ๋อเตะตะกร้อเป็นไหมครับ
ได้นิดหน่อยเล่นออกกำลังกายเฉยๆ
ทำหน้าที่อะไรในคิงส์คัพครั้งนี้ครับ
วันนี้ก็มาเก็บตะกร้อครับ
อ๋อเหนื่อยไหมครับแต่ละวัน
ก็มันเพลียมากกว่าครับ
ครับเตะตะกร้อเป็นไหมนี่
ก็พอได้นิดหน่อยครับก็พอได้ออกกำลังกายเล่นขำๆครับ
อ๋อ ทำหน้าที่อะไรในคิงส์คัพครั้งนี้ครับ
ก็เป็นผู้บรรยายภาษาอังกฤษครับ
ไหนโชว์สักประโยคหนึ่งครับ
เอาเจ้าโยกไหนครับ มันพูดไม่ออก
จังหวะเสิร์ฟจังหวะเสิร์ฟ
ราชัน show the ball to the Silva Saka serve to the feeder number 6 setting the ball low spike one more point for Malaysia.
เตะตะกร้อเป็นไหมครับเนี่ย
พอเล่นได้ครับ พอดอดได้นิดหน่อย
ไม่เคย
ก็พยายามเล่นออกกำลังกายก็ยังพอเล่นได้อยู่ครับ
อ๋อเล่นตำแหน่งอะไรครับ
เล่นแบ็คครับ
ก็พอเสิร์ฟได้
พอเสิร์ฟได้นิดหน่อย ไม่เยอะ ครับ
ก็ชิงแชมป์โลกทำหน้าที่อะไรครับ
ผมเป็น รักษาความปลอดภัยครับ ก็ดูว่า มีใครก่อความวุ่นวายไหม
เตะตะกร้อเป็นไหมครับ
ก็พอได้นิดหน่อยอยู่นะ พูดถึงอ่ะเดี๋ยวต้องไล่ข้อต่อก่อน พอได้ออกกำลังกาย
อันนี้ทำหน้าที่อะไรในตะกร้อชิงแชมป์โลกครับ
ครับอ๋อฝ่ายพิธีการครับของผมครับ
ทำอะไรบ้าง
ก็ จัดเตรียมนักกีฬาต่างชาตินะครับ เวลารับเหรียญ เวลาพิธีเปิดพิธีปิดประมาณนี้ครับ
เตะตะกร้อเป็นไหมพี่
ก็เตะเล่นๆเป็นอยู่ครับ ได้นิดหน่อย
มีดีกรีอะไรไหมไม่มี
เมื่อกี้ไม่มีครับ
พอได้เหรียญกับเขาบ้าง
พอมีเหรียญกับเขาบ้าง เล็กๆน้อยๆ